เรียนอาจารย์นิตยาเรืองสุวรรณที่เคารพและสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Thippapan Ngernthom นิสิตคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์หลักสูตรประกาศนียบัตรประกอบวิชาชีพครู รหัสนิสิต 63746030229 หมู่เรียนที่ 2 เลขที่ 29 ค่ะ ดิฉันรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาพูดให้ความรู้เรื่อง ความมั่นใจสร้างได้ ฉบับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านคะ เคยรู้สึกไหมคะว่าทำยังไงเราจึงจะเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วเราจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเองได้ยังไงค่ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า เวสารัชกรณธรรม ธรรมะที่ทำให้เกิดความกล้าหาญ คือมีความเชื่อมั่น มีความกล้าหาญที่จะทำสิ่งต่างๆ ซึ่งมีทั้งหมด 5 ข้อดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 ศรัทธาค่ะ ศรัทธาตัวนี้เลยสำคัญค่ะ เราจะต้องมีศรัทธาในสิ่งต่างๆ ในตัวของเราเอง เราจะมีทัศนคติที่ดีที่ถูกต้อง มีความเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราทำนั้นน่ะเป็นสิ่งที่ดีที่ถูกต้อง ตรงกับความชอบของเรา และตรงกับสิ่งที่สังคมต้องการด้วยค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ คือ ศีลค่ะ ใช้ศีล 5 เป็นตัวกำหนดมาตรฐานต่างๆเลยค่ะ เวลาเราจะทำอะไร เราจะประพฤติปฏิบัติตนใดๆก็ตาม มีคำพังเพยของคนสมัยก่อนท่านว่า วัวสันหลังหวะ แค่อีกาบินผ่านก็เสียวสันหลังวาบแล้วค่ะ กลัวว่าอีกามันจะลงมาจิก ทั้งๆที่มันแค่เพียงบินผ่านเฉยๆเท่านั้นเองค่ะ มนุษย์เราก็เช่นกันค่ะ ถ้าหากเราไปทำอะไรผิดๆพลาดๆมาแล้วค่ะ ก็จะกลายเป็นวัวสันหลังหวะไปเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรก็ตามให้ยืนบนศีลเป็นหลักค่ะ ทำให้มือของเราไม่มีแผล เพราะมือที่ไม่มีแผลย่อมไม่กลัวยาพิษใดๆทั้งสิ้นค่ะ ข้อที่ 3 ได้แก่ พาหุสัจจะ คือมีความรู้มาก รู้ในสิ่งที่เราจะทำ เมื่อเรามีความรู้มาก มีความเชี่ยวชาญในด้านต่างๆ เราจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ วิริยารัมภะ แปลว่า ความเพียรนั่นเองค่ะ เราจะต้องเป็นผู้ที่มีความเพียรพยายามในสิ่งต่างๆ ไม่ท้อแท้หรือท้อถอยต่อสิ่งที่จะต้องเผชิญ ขยันหาความรู้ใหม่ๆ ทั้งที่สิ่งที่ตนจะต้องทำและความรอบรู้ ความเป็นไปของโลก ทำให้เห็นความเป็นจริง ความเป็นไปอย่างแท้จริง คนขยันนะคะ จะเชื่อมั่นเสมอว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ เขาสามารถไปถึงเป้าหมายได้อย่างแน่นอนค่ะ หากเราจะเสริมสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเอง เราจะต้องขยันค่ะ มีความเพียรพยายาม ทุ่มเท ทำงานเอาจริงเอาจัง ไม่เป็นคนหลอกแหละค่ะ ทำยิ่งกว่างานในหน้าที่ที่เรียกร้อง ฝึกทุกอย่างอย่างเต็มที่ ใช้เวลาอย่างคุ้มค่า จะทำให้เราเป็นคนเชื่อมั่นในตนเองค่ะ และข้อที่ 5 ค่ะ คือ ปัญญาค่ะ ปัญญาต่างจากความรู้นะคะ ความรู้ก็คือรู้ในงานที่ทำรู้อย่างดี แต่ปัญญาค่ะ ก็คือการไตร่ตรอง ใคร่ครวญในสถานการณ์ต่างๆ สามารถมองไปข้างหน้า สามารถพยากรณ์อนาคตได้ว่ามันจะไปยังไง ดูทุกอย่างใคร่ครวญอย่างดีแล้วค่ะ อันนี้ก็คือความหมายของปัญญา เราต้องใคร่ครวญว่าเราควรจะเดินไปในทางไหน ทางไหนที่มันถูก ทางไหนที่มันดี ข้างหน้ามันจะมีภัยอะไรหรือเปล่า เราจะต้องระมัดระวังรอบคอบนะคะ พอเรามีปัญญา เราจะสามารถก้าวข้ามไปได้อย่างสุขุม รอบคอบ แล้วก็ปลอดภัยค่ะ เมื่อเราเป็นผู้ที่มีความรู้ มีปัญญาแล้วนะคะ เราก็จะสามารถนำมาคิดวิเคราะห์สิ่งต่างๆ ได้ดีและแม่นยำมากยิ่งขึ้นค่ะ จะทำให้เราเป็นผู้ที่มีความรอบรู้และมีปัญญาค่ะ หากเราฝึกทั้ง 5 ข้อนี้นะคะ ตามหลักวิชาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เราจะเป็นคนเชื่อมั่นในตนเองค่ะ มั่นใจออกมาจากภายในใจของเรา แล้วเราจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอให้ทุกท่านก้าวข้ามความกลัวข้างในใจไปให้ได้นะคะ ดิฉันเชื่อมั่นว่าคุณทำได้ค่ะ คุณทำได้ค่ะ คุณทำได้ค่ะ ลุยค่ะ